เจนนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการอ่านคำตัดสินตั้งแต่ประมาณ 11:30นะครับ 11:30แล้วก็ ทางลุงพลนะครับได้มีการยื่นประกันตัวนะครับยื่นประกันตัวไปนะครับ แต่นะครับพอยื่นประกันตัวไปเนี่ย นะครับ ทางนะครับผมศาลฎีกาเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าฎีกาการประกันตัวไปนะครับ นะส่งเรื่องไปที่ ศาลฎีกานั่นแหละนะครับเอาง่ายๆนะครับแต่ตอนนี้ ส่งไปตั้งแต่ประมาณบ่ายๆนะครับ ยังไม่มีการตอบกลับมาว่าให้ประกันหรือไม่ให้ประกันนะครับ ล่วงเลยมาจนถึงประมาณ4 โมงนะครับ ถึง4 โมงหมดเวลานะครับหมดเวลาการประกันตัวนะครับนะก็ต้องรอลุ้นต่อพรุ่งนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นต่อพรุ่งนี้ว่าจะได้ประกันตัวหรือไม่นะครับโดยตอนนี้เนี่ยนะครับก็ ทาง FC นะครับแล้วก็ ญาติๆนะครับของลุงพลก็ให้กำลังใจอยู่นะครับ ฝั่งโน้นครับ นะโอเค ดูกันเพียงแค่นี้แล้วก็อธิบายให้ฟังแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องถามอะไรเยอะนะครับ อันนี้คือให้ดูนะครับนะ โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้ลุงพลนะครับ ต้องไปที่เรือนจำมุกดาหาร1 คืน นะครับพรุ่งนี้ก็ น่าจะมีคำตอบกลับมาว่าให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน นะก็ถ้าเกิดไม่ได้ประกันนะครับก็ยื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอจังหวะยื่นไปเรื่อยๆนะครับ เนาะ รายงานเพียงแค่นี้นะครับนะ เนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆบ๊ายบาย
ก็ที่พูดมาทั้งหมดตอนนี้พูดถึงกันนะครับ